ครับเพื่อนผม First ฮะจากช่อง First Step TV ครับวันนี้ก็จะอธิบายวิธีการใช้งานนะครับ โปรแกรม Mouse2vjoy นะครับ ซึ่งต้องขอบคุณทางผู้ผลิตด้วยนะครับ อย่างนี่นะฮะ คุณ R1 Pearl นะครับ เขาก็เป็นคนพัฒนา โปรแกรมตัวนี้เอาไว้นะครับ นี่นะฮะ คนคนนี้ฮะอยู่ใน GitHub นะครับเวอร์ชันใหม่ก็มีนะครับ สามารถไปลองใช้งานกันได้ฮะ นี่นะฮะแต่ผมลองแล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับระบบอะผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันนะฮะหรือว่าต้องลงอะไรเพิ่ม นะครับ ต้องลงนี่ฮะ RQ Framework เพิ่มฮะ โอเค เราขอกลับมาที่เวอร์ชันที่ใช้อยู่ปัจจุบันก่อนนะฮะ ซึ่งที่ใช้อยู่ก็จะมีหน้าต่าง setting นะครับ เป็น config นะฮะ นี่นะฮะทำแบบนี้ฮะ เราก็จะอธิบายว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับแบบคร่าวๆนะฮะ โอเค ทางผู้ผลิตนะครับเขาก็อธิบายนะครับ sensitive นะครับ อันนี้คือ ความเร็วนะครับ ในการเลื่อนเมาส์จากซ้ายไปขวานะครับที่จะมีผลต่อพวงมาลัยนะครับ ว่าเราจะปรับไปที่เท่าไหร่ ถ้าผมลองปรับไปที่165นะฮะ จะลองสาธิตให้ดูนะครับ ปรับที่165ครับ แล้วก็เปิดตัว monitor to Vjoy สังเกตครับ เราเลื่อนเมาส์นิดเดียวฮะ พวงมาลัยก็จะวิ่งแบบสุดแล้วฮะ ซึ่งผมปรับไว้ที่ประมาณ 35 นะครับ เซฟแล้วก็เปิดใหม่ฮะ ขอเอานี้ลงก่อน นี่นะ เมาส์ก็จะเลื่อนได้ไกลขึ้นนะครับ จากมุมจอไปสุดจอฮะ ส่วน attack time กับ release time ครับ อันนี้จะใช้ setting หลักการเดียวกันครับ ทั้งคันเร่ง เบรก แล้วก็เบรกมือฮะ ไม่ใช่เบรกมือสิ clutch ครับ โทษที กับ clutch ครับ ก็คือจะใช้เป็นหลักการ ratio ครับ ก็คือ ทางผู้ผลิตอธิบายไว้นะครับว่าเมื่อเรากด คันเร่งนะครับ คลิกซ้าย ครบ2 millisecond เนี่ยคำสั่งจะถูก push ขึ้นมาเป็น 100%นะของการเหยียบคันเร่งไว้เต็มแรงนะฮะ แล้วก็ release ครับ release นี่ก็คือการที่เรา ใส่ความหน่วงฮะ เวลาเราปล่อยคันเร่งแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ครับ กับคันเร่งที่ค้างอยู่เนี่ยเต็ม 100 จะค่อยๆ ลดระดับลงมาครับ ถึง0เนี่ยก็ใช้เวลามัน1 millisecond ฮะ ก็จะเป็นหลักสูตรของ ratio ฮะ2ต่อ1ผมจะลองสาธิตนะนี่ฮะผมเหยียบคันเร่งปุ๊บ ขึ้นเต็มเลยนะฮะ1 2 3นะครับ แต่พอลงเนี่ยมันจะมีเวลานิดนึงนะครับ ในการที่คันเร่งจะลง ซึ่งถ้าผมลองปรับไป 200 ต่อ 200 นะฮะ ปรับไป 200 ต่อ 200 เนี่ย คือกดปุ๊บขึ้นเลย กดปุ๊บลงเลย จะเห็นว่ากราฟจะลงเร็วมากนะฮะ ถ้าผมปรับเป็น 2 ต่อ 1 ล่ะ 200 ต่อ 1 ล่ะครับ จะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นอาการคันเร่งค้างนะ เห็นไหมครับ เหยียบไปปุ๊บ กว่าคันเร่งจะลงกลับมาถึงระดับ0เนี่ยจะใช้เวลาเยอะมากเลย ก็คือ ประมาณ 2 วินาทีนะครับ 2-3 วินาที ซึ่งผมก็จะปรับไว้ตามที่ผู้ผลิตแนะนำนะครับ ก็คือ 200 ต่อ 1 นะครับ จะเลื่อนไอ้โปรแกรมCMD ไว้ที่ไหนดี เกะกะไปหมด ก็คือเป็น 200 ต่อ 1 นะฮะ นี่นะ สังเกตว่ามันจะช้ามาก เดี๋ยว save ก่อน CMD ชอบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย2ต่อ 1 ก็จะเป็นมันนี้ คลิกขวาก็จะเป็น เบรกนะครับ ส่วน clutch ครับ clutch ที่จะเป็น 200 ต่อ 200 เลยฮะ เห็นไหมฮะ เหยียบขึ้นก็ขึ้นเลย ปล่อยก็ปล่อยลงเลยนะครับ ส่วน พวก key ฮะ อันนี้จะเป็นการวางปุ่มครับ การวางปุ่มบน Keyboard ครับ ก็เขาจะบอกว่าเป็น key 87 จะเป็นปุ่ม W key 69 จะเป็นปุ่ม E 67 จะเป็นปุ่ม C 83 จะเป็นปุ่ม D 68 จะเป็นปุ่ม S 32 จะเป็น Space Bar 80 จะเป็นปุ่ม P ถ้าใครต้องการแบบว่าปรับปุ่มพวกนี้จะปรับยังไงปรับตรงไหนนะครับ สามารถเข้าเว็บไป search ได้ฮะ เนี่ยเขาจะเรียกว่า ASC to key code นะฮะ ก็จะเป็นคำสั่ง ของ การระบุแป้นบน Keyboard ครับ ว่าคือปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนฮะ นี่ฮะ แล้วก็สามารถปรับได้ตามนี้เลยฮะ เห็นไหมครับว่าปุ่มที่ 87 จะเป็นปุ่ม W จริงไหมครับ 87 เป็นปุ่ม W ใช่ฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าใครต้องการปรับปุ่มเป็นปุ่มอื่นก็สามารถมา config ตัวเลข ตรงนี้ได้เลยครับ ต่อมาครับในส่วนของ use mouse center key ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่ง 0 กับ 1 ครับ 0 คือ disable 1 คือ enable ครับ use center key เนี่ย อันนี้คือ looking mouse ครับ scrolling ครับ ที่เราเลื่อนขึ้นลงแบบเนี้ยนะฮะ แบบเนี้ยนะฮะ ก็คือจะสามารถใช้เป็นแทนของการขึ้นเกียร์ได้ครับ ก็คือแบบว่าเลื่อนขึ้นก็เกียร์ขึ้น เลื่อน down ก็เกียร์ลง ถ้าใครถนัดใช้ในปุ่มตรงนี้นะก็สามารถใช้ได้ครับ ในการกด เลข1ขึ้นมาฮะ แล้วก็ปรับตัว use wheel as shifter ฮะครับเป็น 1 แต่นี้ในผมไม่ได้ใช้นะฮะ ผมใช้เป็นปุ่มS กับ D แทนนะครับ use mouse ครับ ใช้ Mouse ไหมครับ ใช้ฮะสำหรับโปรแกรมนี้ use center reaction ครับ อันนี้จะใช้เป็นฟังก์ชันที่พ่วงกับตัว force feedback ครับ ผมก็ใช้ force feedback แล้วก็เลยปรับเป็น 1 แล้ว force feedback ก็ปรับไว้เป็น 1 ส่วนอันตรงล่างเนี่ยผมยังไม่เข้าใจนะครับว่าคืออะไรครับ ก็ยัง ไม่ไปแตะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นะผู้ผลิตก็อธิบายไว้ นะครับ Use Center Key ก็คือการใช้ลูกกลิ้งนั่นเองนะครับ Use Mouse ก็ใช้ไม่ใช้ก็ Enable Disable ได้นะครับ Center Key นี่ก็คือเหมือนแบบว่า ให้ศูนย์ถ่วงมันหนักอยู่ตรงกลางนะครับ ของตัวพวงมาลัยนะครับ Feedback ครับ Visible Enable Use Wheel Shifter ครับ สามารถปรับเกียร์ได้ผ่านการ scrolling ฮะแล้วก็อันนี้ 3 ตัวเนี้ยผมยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร มันเป็น ratio ของอะไรฮะก็เลยยังไม่ได้ไปแตะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ไปลองใช้กันดูได้ครับ เป็นโปรแกรมที่ดีโปรแกรมหนึ่งครับ ก็คือใช้งานสะดวกใช้งานง่ายไม่ต้องรันสคริปต์อะไรมากครับผม นี่นะครับ ซ้ายจะเป็นคันเร่งคลิกขวาจะเป็นเบรก C จะเป็นคลัชครับ AS จะเป็นปุ่ม 1 2 ครับ เกียร์ขึ้นเกียร์ลงนะครับ spacebar จะเป็นเบรกมือครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการ setting โปรแกรม Vjoy to Mouse นะครับของ Assetto Corsa ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ติชมด้านล่างคลิปได้นะครับ ก็จะมาทำคลิปตอบหรือว่าจะพยายามหาข้อสงสัยคำตอบมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับสำหรับนี้ผม First ฮะจากช่อง First Step TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ